ยายทำเมนูอะไรครับ
เมนูไข่เจียวหอยดองค่ะ
ครับ
ตอนนี้ คุณยายจะ ซอยหอมนะคะ คน หอมสดค่ะ หั่นเป็นท่อนๆค่ะ แล้วยายก็ใส่ในไข่นะคะ แล้ว
ไข่มีอะไรบ้างครับ
ก็ มีไข่เป็ดฟองหนึ่งไข่ไก่2 ฟองนะคะ ยายตีไข่ กับต้นหอมโคนต้นหอมแล้วนะคะ นี่ยายจะใส่หอยเลยนะคะ ใส่ตัวหอยกับน้ำค่ะ เพราะไข่3 ฟองก็ต้องใส่ หอยพอประมาณนะคะ เอาอีกหน่อย ใส่น้ำด้วยนะคะ น้ำหอยดองนะคะ คุณยายตั้งน้ำมัน ใส่กระทะอย่างแรงเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่เข้าไปจะได้ฟูค่ะ ก็เทไข่เลยนะคะ ตอนนี้สุกแล้วนะคะ คุณยายจะตัก ใส่จานแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูไข่เจียวหอยดองคุณยายค่ะ ลองทำดูนะคะ